สวัสดีครับ ผมดร.กันสุรสารครับ ประเด็นที่ผมจะได้ พูดคุยกับทุกๆท่านในวันนี้ครับ ก็ตั้งเป็นชื่อเอาไว้ สั้นๆว่าสุขสันต์วันเถลิงศกใหม่ครับ ซึ่งก็จะ ใช้วิดีโอนี้ นะครับ และใช้โอกาสนี้ นะที่จะอวยพรทุกๆท่าน เนื่องในวันอันเป็นมงคล นะครับ นะ ซึ่งก็คือวันเถลิงศกใหม่ หรือวันขึ้นปีใหม่ของไทย ในปีนี้ครับ แต่ว่าก็ตามธรรมเนียมครับนะถ้าผมมีเรื่องสนทนาธรรม ก็จะขออนุญาตสนทนาธรรมกับท่านก่อนสั้นๆนะครับไม่ยาว หลังการเลือกตั้งเมื่อปี 2566 นี่นะครับผ่านไปได้พักหนึ่ง นะครับ ผมก็เห็นว่าเอ๊ะผมน่าจะได้มีช่องทางนะครับ ที่จะใช้ในการติดต่อสื่อสาร กับพี่น้องประชาชนเพิ่มขึ้น จากช่องทางที่ ผมมีอยู่เดิม ก็เลยตัดสินใจครับที่จะเปิดช่อง นะบน YouTube นะบนแพลตฟอร์มของ YouTube นะครับนะโดยใช้ชื่อว่า นานาสาระ กับดร.กันสุรสาร หรือเขียนเป็นภาษาอังกฤษว่า @ลัน ดร.กันสุรสารครับก็มีสัญลักษณ์คือ @ลันนะครับแล้วก็ dr นะ gun surasarn นี่เป็นชื่อช่องนะครับ ผมตั้งช่อง YouTube ช่องนี้ขึ้นมานั้นเพื่อที่จะใช้เป็น ช่องทางในการที่จะ ติดต่อสื่อสารเผยแพร่ ข้อมูลข่าวสารนะครับ รวมถึงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับประชาชนทุกท่าน ที่ได้ให้เกียรติครับ เข้ามาดู วิดีโอคลิปของผม โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ท่านที่ได้กรุณา นะกดติดตาม หรือเป็น FC ของผมครับ โดยสาระที่ผมนำมาโพสต์ ก็จะเป็นไปตามชื่อช่องนะครับ ก็คือนานาสาระก็คือจะมีเรื่องราวหลายๆเรื่องราวแล้วแต่ว่าเรื่องราวเรื่องใดจะเป็นที่น่าสนใจในขณะนั้นนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ผมมันเป็นนักการเมืองถูกไหมครับ เพราะนั้น สาระที่ผมคุ้นเคยมีประสบการณ์มานานหลายปี ก็จะเป็นเรื่องทางการเมืองเสียเป็นส่วนใหญ่ครับ ซึ่ง การแสดงความคิดเห็นของผม นะฮะ ที่อยู่ในรูปของวิดีโอคลิปเนี่ยนะครับ ก็จะ อาจจะถูกใจบ้างนะฮะ หรือไม่ถูกใจบ้าง หรืออาจจะถูก YouTube เซ็นเซอร์ไปบ้างก็มีนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นไรครับนั่นก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา นะครับแต่ว่าผมเองก็ตั้งความหวังเอาไว้นะ ว่า ถ้ามี คนที่เข้ามาดู วิดีโอคลิปของผมเนี่ยนะครับ เห็นว่าผมสาระที่ผมนำมาเสนอนั้นเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ กรุณากดไลค์หรือกดติดตามนะ จนมีจำนวนผู้ติดตามเนี่ย มากพอหรืออยู่ในเกณฑ์นะครับ ที่ YouTube กำหนดไว้ว่าถ้า ช่องไหนมีผู้ติดตามเท่านี้คนแล้วเนี่ย จะสามารถ ทำเป็นไลฟ์สดได้ ผมก็หวังว่าผมจะได้มีโอกาสที่จะสื่อสารกับประชาชนในรูปของไลฟ์สด นะครับในอนาคตครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าการทำไลฟ์สดเนี่ยนะครับมันก็จะ ทำให้การสื่อสารกับประชาชนนั้น มีลักษณะเป็น real time หรือถ้าไม่ real time เป๊ะๆก็ใกล้ที่จะเป็น real time มากกว่าที่จะทำเป็นวิดีโอคลิปครับซึ่งมันอาจจะช้าเกินไป ก็ได้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่ครับมันก็มีข้อดีข้อเสีย นะฮะอยู่ทั้งสองฝั่งเหมือนกันครับ การพูดเป็น real time นั้นมันก็ต้องกลั่นกรองทันทีสมองต้องคิดทันทีแล้วก็จึงได้พูดออกไปครับนะฮะการสื่อสารการใช้ภาษาก็ต้องระมัดระวังครับ นะ มันก็ถ้าไม่ระมัดระวังหรือทำการบ้านมาไม่พอไม่มีข้อมูลเพียงพอนั้นก็มีความสุ่มเสี่ยงที่อาจจะทำให้เกิดปัญหาในการสื่อสารได้ นะ แต่ว่าถ้าทำเป็นวิดีโอคลิปเนี่ยนะครับก็มีเวลาคิดมีเวลาไตร่ตรอง นะมีเวลาที่จะสรุปสาระสำคัญสำคัญที่ไม่เยินเยอะจนเกินไปนัก แต่ในบางครั้งมันก็อาจจะช้าเกินไปก็ได้ครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่นะครับนะผมก็หวังว่าจำนวน ผู้ติดตามผมนั้น มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับแต่ว่ามันก็เพิ่มไปตาม เรียกว่าห้วงเวลาจังหวะของมันครับ บางทีก็ถูกเซ็นเซอร์บ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่นะครับ ก็เลยสื่อใช้โอกาสนี้ครับสนทนาธรรมกับทุกๆท่านครับ เพื่อที่จะสื่อสารมายังบรรดาเพื่อนๆของผม นะฮะว่าโอเคนะครับถ้าจะ ทำให้การสื่อสารระหว่างผมกับท่านนั้นเป็นไป อย่างทันการเป็น real time นั้นก็ช่วยกันนะครับกดไลค์ก็ได้ครับหรือ กดติดตามครับที่ช่องนานาสาระกับดร.กันสุรสารหรือแอดลันดร.กันสุรสารเป็นภาษาอังกฤษนะครับตัวเล็กทั้งหมดครับก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ครับนั่นคือสาระ นะที่เป็นเรื่องสนทนาธรรมที่ผม อยากจะคุยกับท่าน วันนี้วันที่ 15 เดือนเมษายน 2568 ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ดูเหมือนว่าวันนี้ นะฮะไม่แน่ใจว่าเป็น วันสงกรานต์วันสุดท้ายหรือเปล่านะครับแต่ว่าวันนี้วันที่ 15 นั้นถูกกำหนดให้เป็นวันเถลิงศกใหม่หรือวันขึ้นปีใหม่ของไทยครับ ผมก็อยากจะขอถือโอกาสนี้นะครับ นะ อวยพรท่านครับ นะในฐานะที่ เป็น เพื่อนนะครับ นะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ยนะครับ ก็ขอถือโอกาสนี้อวยพรทุกๆท่านอย่างเป็นทางการนะครับ ก็ขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงพ่อพระนอนจักรี แห่งวัดพระนอนจักรีจังหวัดสิงห์บุรีครับ ได้โปรดประทานพร และ ปกปักรักษา นะครับคุ้มครองให้ ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีจิตใจที่แจ่มใส อยู่เป็นนิจ นะครับคิดหวังสิ่งใดที่อยู่ในกรอบของศีลธรรมอันดีงามก็ขอให้ สมความมุ่งมา่ปรารถนาในสิ่งนั้น ทุกสิ่งทุกประการเทอญครับขอบพระคุณครับ